แปดสิบ ตรงนี้เลยครับอ่า
เอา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 
ยืนตรงนี้เลยโอเคครับผมขอบคุณ
หญิงมาเยอะ
ขอนุ่มด้านหลังครับเดี๋ยวสาวๆอยู่นะ
ยังไม่เห็นสารนะพี่ว่า
ขอเสียงนิดนึงนะ
ไม่กล้องย้อนได้กล้องย้อนได้
เนี่ยไม่เป็นไรไม่กลัว
ไม่แล้วอยากให้เห็นสารไงให้เห็นสาร
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอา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 ไม่เป็นไรผมผมเน้นหน้าตาสวยก่อน อนุญาตครับ อาจารย์หนึ่งสอง แล้วไม่ย่อหน้านิดนึงได้ไหมครับขอสาวๆด้วยนะไม่ไม่ไม่ต้องย่ออย่างนั้นนะขอขอขอก้าวขานะเยอะมากแล้วก็พักนิดเดียวแค่นั้นเองโต๊ะนิดเดียว ได้หนุ่มโอเค แล้วไปได้ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ครับ ขอนิดนึงครับนิดนึงขอมีฮะครับมีฮะ ขอบคุณครับสวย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  ก่อนด้านหน้าครับ
แกก็ไม่ได้หรอก ปิดหมดเลย
เอ้ยกองทางหน้าขึ้นรถดิ
หนึ่งสองสามเปิดไฟแป๊บนึงครับ อ่าฮะ ได้ครับหนึ่งสอง
วิดีโอ อ้าวขอให้กูถ่ายอยู่ตลอด
ตาจะดีนะขอเฉียงเฉียงมานิดนึง ตาหายเลยตาหายเลย ครับ
อ่ะปิด หนึ่งร้อยสองคน
ฮัลโหลฮัลโหล
หน้ามืด
เปิดแสงไฟดิ
อ๋อจอพี่มัน
กูนั่นไว้
พูดแล้ววันนี้นี่ไง มันย้อนอยู่ สวัสดีครับคุณอวิรุธ วันนี้ป้าแก่ก็มานะครับ นี่นะจ้าน้องเจี๊ยบก็มาจ้า
ไปยังอ่ะ
คมคายก็มานะจ้า รีบกลับมานะคะเหงา น้องแบงก์ก็มาจ้า
มาแล้วไปนะไปแล้ว
น้องท็อปก็มาจ้า
อ่าเดี๋ยวผมเปิดรถให้นะครับ
เก็บก่อน เอาไปถือไว้ก่อน
สวัสดีค่ะ อุ๊ย เอ้า สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปรำกันอีกที่หนึ่งนะคะ
ใช่เหรอไหน ใช่เหรอ
อาจจะตายมันต้องใส่ขนมแกอ่ะ
เป็นที่ไหนก็ต้องใส่ใช่ไหม
ขโมยไม่หยิบเลย
นี่คือที่ที่วัดมอน วันนี้ไปดูที่
ไม่มีฟิลเตอร์หันหน้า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 อย่างเงี้ย ไม่มีฟิลเตอร์
คิ้วแดงนะ คิ้วแดงแล้วเราอ่ะ
คนไหนก่อนหน้าแดงทั้งโลก
รีบ ถ้ารูปร่างไม่ดีจริงๆทำไม่ได้นะครับแต่งหน้าอย่างนี้ผมบอกเลยถ้า
คิ้วให้ดูคิ้วนะคะทุกคน
นี่ถ้ารูปร่างรูปร่างอย่างนี้รูปร่างอย่างนี้จะมาแต่งอย่างผมไม่ได้นะครับเพราะว่า
ดูคิ้วนะคะทุกคน
อันนี้สุเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สุขภาพหน้าหรือหนังหมาครับ
ได้ ได้
อันนี้ถามเลยนะครับว่าอันนี้สุขภาพหน้าหรือหนังหนังหมาครับอ๋อหน้าเลยครับ
คิ้วคิ้ว นี่นะคะตอนนี้กำลังรอไปรำ
สวัสดีครับมันคอมเมนต์ไม่ค่อยเห็นนะครับ นฤพลตาหวานโดนแดดไป ขอชมคิ้วพี่ขวด เดี๋ยวปักหมุดก่อนนะครับ
รางวัลรางวัล
รางวัลนะครับใครจะให้รางวัล ค่าไปเดินช็อปที่พาหุรัตน์นะครับก็ โอนมาได้เลยนะครับ มันไม่เห็นคอมเมนต์
ไปเดินช็อปเขาก็ไม่ให้อะดิ
ก็ซื้อของของใช้ไง
เครื่องประดับ
ปลายฟ้าไม่มีตังค์ซื้อวิกใหม่นะจ๊ะ
มึงลองพื้นหนิว่าสีปะเนี่ย เหี้ยหน้าดำเชียว
ก็บอกแล้วนี่สุขภาพหน้าหรือหนังหมา
บอกว่าบอกไอ้ปลายอยู่ตอนเวลาเล่นกลางคืนอ่ะอย่าไปอยู่ใกล้ที่พูดนะ
น้องโบฝากด้วยนะน้องโบ ครับ
อะไรก่อนคือแป้ง
ไปเราให้ไปโรงงานก็หน่อยไปโรงงานกูจะกลับบ้านกูแล้ว
มองคอมเมนต์ไม่เห็นเลยนะครับขอขออภัยด้วย ฮะไม่ไป ถ้าทำอะไร
เอามารวมตัวถ่ายหน้าโรงงาน
อะไรอ่ะอ่านไม่ออกเลย
เฮ้ยมาถ่ายรูปหน้าโรงงานเขาหน่อย
สวัสดีค่ะ หน้าหนูเต็มจอเลย ตอนนี้ไม่ได้อยู่วัดกลางนะครับอยู่ที่บ้านเจ้าภาพนะครับ นี่ นี่นะครับนี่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  นี่นะครับนี่นะครับ สาธุครับสาธุช่วยกันอภิมสาธุกันมานะครับ น้องไนท์พาทัวร์นะครับสาธุสาธุกันนะครับ อ่าสาธุกันมานะจ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเครื่องทำทอง จริงปะ ว้าว อันนี้คือเครื่องทำทองใช่ไหมครับ นี่ ใช่
ราชวงศ์ถัง
เจ๊กอน นี่นะครับ อืม พิมพ์สาธุกันมานะครับสาธุสาธุ
เนี่ยรักเลยเขาเรียกไง ได้ ดัดฟ้ายิ่งสวย
โอ
กลัวเห้นื่อยกลัวเหนื่อย
ครับผมอามุมนี้มุมนี้เลย
เอามุมไหนมุมไหน
อามุมนี้
มุมนี้
เดี๋ยวขอขอเถิบมาข้างหน้าอ่าผู้หญิงนั่งดีกว่า นั่ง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 
ฮะ
ได้เลยนั่งแล้วสวยนะ
โอ้ได้ได้เต็มที่เลย พอบอกนั่งได้เต็มที่เลย
ได้ไหม
ได้ครับได้ได้
ฉันเลยปิดประตูด้านนี้ไงไม่ไม่ให้คนเข้าเข้าทางเดียวเรียกว่าถุงทอง
อ๋อครับ
แล้วก็รับอย่างเดียวสามคูหานะหนู มันมันไม่ง่ายสามคูหา มันมีประตูตรงนู้นปิด ค่ะเราทำปิด
สามข้อหาติดกันเลยใช่ไหมครับ
จ้ะเนี่ย
เอาเอาแค่นี้
กว้างห้าสิบห้าตารางวามันเป็นบริษัทไงเขาขายฉันน่ะ
โอเคครับ
สี่สิบล้าน
อ๋อสิบสิบสองล้านแปดจ้ะ
โอ้เยี่ยมเลยพี่
ขอให้รวยขอให้รวยเดี๋ยวเอาน้ำไปกินนะหนู
แม่อยู่ตรงกลางไหมครับ
น้ำอยู่ในนั้นไม่มีคนเสิร์ฟ
ไม่รู้หรือเปล่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดู
เดี๋ยวขอยืนตรงกลางเลย อ่าเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งนะครับ พิมพ์สาธุกันเข้ามาครับพิมพ์สาธุกันเข้ามา พี่ เข้ามาข้างในถ่ายรูป อยู่ข้างนอก พี่ท็อปเร็วๆเดี๋ยวค่อยเอาเขารออยู่ เอาฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
ผลไม้
มาลูกมา
ไปกินที่โรงลิเก
มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันตรงนี้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไหว้นะอันนี้จัดเตรียมไปไหว้ข้างบนจัดเตรียมแต่ว่าชุดข้างบนนี่เต็มไปหมดแล้วเยอะเกินเกินไม่ขาด
ไปด้วยครับ
มาพี่มาพี่มาอยู่กลาง มาฝั่งนี้มั่งลูกมา
ไม่เป็นไรกินไอติมก็หล่ออยู่แล้วล่ะมาเลย
ยืนเอียงเอียงอย่างนี้ลูก
ได้ได้โอเคพี่ โอเคสวย
นะเดี๋ยวจะไปประดับบ้าน เอาจริงเดี๋ยวไปอัดบานใหญ่แล้วเนี่ย
อ่าอันนี้ครับหนึ่งสองสามถอยไปแบบหนึ่งชิดนิดนึงครับ แป๊บเดียวโอเค อ่า หนึ่งสอง ขอนิ้วโป้งนิดนึง นั่นแหละสวยมากโอเคเอาไปเรื่อยไปเรื่อยนะ แบบนี้แบบนี้ โอเค นะฮะ
แต่ยัง สงสารน้องก็ร้อนนะไม่มีพัดลม
ขอแล้วยิ้มเห็นพันนะครับหนึ่งสอง โอเค
มา
อันนี้คืออะไรครับ
อ้าว mini heart
อย่างนี้ครับ อันนี้
แล้วขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงเอาเลย
เอา เอาเอาน้ำไปกินกันลูกไป
เอาถุงถุงใส่ผลไม้ใส่อยากได้อะไรใส่เลย
เอาผลไม้
ไม่
ใช่พื้นมันชื้น
เหรอ
สิบกว่าล้าน เนี่ยสิบกว่าล้านเขาบอก
มึงขึ้นไปข้างบนเนี่ย ลำทั้งนั้นลำกันแล้วเหรอ
เรียบร้อยครับ
ขึ้นอะไรไหน
เนี่ย อันนี้คือเครื่องทำทอง
เครื่องทอทอง ใช่
พี่กินไอติมใครจ่ายอ่ะ
ไม่รู้
เออ ใครจะโอนค่าไอติมนะครับ ตามเลขบัญชีเลยนะคะ
มาแล้วนี่พี่จะทำให้
ใครขำพรเทพปะ
ไม่รู้
ใครกินฟรีเหรอ
คนจ่ายตังค์ไปแล้วมัน
กินฟรีปะ
คนจ่ายตังค์มาแล้วโอ้ยฟรีเหรอขอบคุณครับ
คนจ่ายตังค์ไปแล้ว
เอาครับ เอาครับ
แก่เลี้ยง เจ๊เลี้ยงเจ๊เจ๊เจ้าของเขาเลี้ยง
ครับผมวันนี้เล่นที่วัดราชคฤห์นะครับ
ใส่เครื่องด้วยนะ
หนูไม่เอาข้าวเหนียว
รถยิ่งไปไม่หมดอยู่
ขอถ้วยหนึ่ง นะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
สองเครื่องเลยเหรอ
ก็ดูคอมเมนต์ไงมันไม่เห็นไง หนูไม่ใส่ หนูไม่ใส่ ตายมาให้ด้วย ไม่ใส่
เขาบังคับให้หยิบ
ขอค่าเฝ้าของด้วยนะครับ
ใครวะ
นุก
แบมือมา
ลิเกอ้วนเลยไม่ได้ดำ
นับตัวเลขอยู่ยังไม่นับตัวเงินเลย
ลิเกร้อนๆจ้า
ทำไมอ่ะ
แบตก็หมด
เดี๋ยวเข็น
แบตจะหมดแล้ว
วาดภาพดูถ้าสตาร์ทไม่ติดแล้วลิเกเข็นกันทั้งกลุ่มเนี่ยเอาคอนเทนต์
เออ
ตามคอนเทนต์เลย
เมื่อกี้พอสตาร์ทแหงแหงแหงกันเลย
แบตไหม
เออ
แบตอ่อน
กูไม่ชอบอะไรที่แบบมันมีเหงือกกูไม่ชอบอะไรมันหนัก จะกระโดดน้ำของ
แล้วเขาก็ทุบข้างหลังต่อกัน
สิบกว่าล้านไง
สิบกว่าล้าน ห้องนึงนะสิบกว่าล้าน ของลูกเขาสี่สิบล้าน
ห้องนี้
ใคร
ขอดูไลฟ์สดอยู่
สวัสดีครับดูไลฟ์สดอยู่เหรอครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ครูที่โรงเรียน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เราละบุญมีแล้ว
มีแล้ว
กินยัง
ยังไม่ได้กิน
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา เอากูถือให้
อ่ะถือถือไปเลยถ่ายไปเลย
เป็นสาเหตุ
เอ็มดวงเทพมาแล้ว
เอาเอาเอา
นักกำไรไปลำหรือไปสวน เขาบอกว่านักกำไร
ทำไมโทรศัพท์กูมืดจังวะ
เออแต่มันแค่
อะไรใครว่าอะไรโม
เขาถามว่านักกำไรไปลำหรือไปไปสวนที่ผลไม้ไง
อ๋อไปสวนใครพูด เขาให้มาจ้า
นักกำไรพอว่าเออกูถูกไว้ก่อน
นี่ค่ะ
ไปเท่าไหร่เลยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่มัสซีนะเนี่ย
เขาให้มาจ้าเป็นของมงคลจ้าของไหว้เราก็เลยเอามา
จ้า
หลอกเขาพี่หลอก
ยังไม่ได้ไหว้เลยไปเอามาได้ไงเนี่ย
ไป
ของเขาเหลือ
ไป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 
ง่วงมากเลยนะจ๊ะ
ไป
ใช่จ้านะพูดถูก
เชิดๆเลย
ที่เก่านะที่เก่านะ
ใครขึ้นก่อนอ่ะ
หลาย
เราอ่ะขึ้นได้ปะ
เฮ้ย ใครเอาผลไม้มาก็ไปไว้ที่ตัวเองนะ มาไว้เบาะอื่นไม่ได้นะ
ที่นั่งก็จะไม่พอเอาผลไม้
โอ้ยขวด
โอ้ย
อะไรอะไร
ทำลายโก๊ะกูแล้ว
เฮ้ยแกหน่อย
ไปแกะดิ
โอ้ย
ผมรออยู่ในตัวไม่ใหญ่ยังจะเดิน
กูก็นั่งที่กูสี่โบ ย้ายที่ไปทำไม
ไม่รู้อ่ะ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ข้างหลังแล้วเก็บไว้ข้างหลังแล้ว
เออ เออดูทางนี้ดีกว่า
ฮะ
อืม
อุ้ยเอาอะไรวะ
โดนกูเนี่ยเนี่ย ทำไมโทรศัพท์กูเป็นอย่างนี้
มาเขามีรถ ก็มาแล้ว
ปิดแล้วใช่ไหม
บอกแล้วนั่งใน
ไม่ได้ปิด
มันเอียงอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันตั้งนอนไปแล้วไง
เหรอ
เออ
ยังร้อนเลย
สู้มากน้องกิ่งบอก
อ่ะสู้ใครจะสู้ อ่ะมึงคุย
ป้าเขาบอกใครรำเมื่อกี้นะเขาแจกทองคนละเส้นให้ไปเลือกเอา
หนูไปได้แล้วเมื่อกี้นี้หนูเข้าไปก่อน
กูเอ้ามึงได้มาเส้นเดียวเหรอ
สามเส้น
กูได้มาห้าเส้นอ่ะ
แล้วเขาก็ขอเลขบัญชีไปแล้วโอนมันสิบล้าน
เฮ้ยให้มึงแค่
แล้วก็ให้หนูเป็นลูกบุญธรรมเขาเลย
กูได้มากกว่าสิบล้านเองอะเขาให้เป็นรายชั่วโมงอะ
เดือนหน้าจะแต่งงาน
ไอ้สัตว์ต้องเอาให้เหนือ คืออะไรก่อน เนี่ยเขาให้แน่ๆหัวหมู
เอานี่
สุกแล้วเนี่ยโดนแดด
โอ้โห
ไลฟ์สดอยู่นะคะ เฮ้ยมึง เอามิด เห็นไหมน่ะ
บักกันด้วยเขาบอก
ตาไหลอ่ะ
นี่เราของเรามีลิเกราชบุรีมาเล่นด้วย
ทำไมอ่ะ
ก็ ไอ้โชว์ของดีประจำจังหวัด
โอ่ง
ไปโอ่งส่งเดช ปวด เขาชื่อยายโอ่งนั่นน่ะ
เรามีน้องขายเอาเงิน เออไม่สะดวกว่าเราจะอยู่
เออ ข้างในนี่แม่งมันโคตรอึดอัดอ่ะ
ข้างในอะสามสาม
เอาคุยกับ เอฟ ซี ดิไอ้ท็อป
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักท่านผู้เกียรติทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ เป็นไงบ้างฮะ กล้องกล้องมันอยู่ไหนวะกล้อง แล้วทำไมตาเราไม่ตรงกล้อง
ก็
มันโทษกล้องไม่ได้เลย
ทางนอนไง
กูถามตรงๆคิ้วกูคิ้วไอ้ท็อปใครเขี้ยวกัน
อืม
อุ้ย กูเพิ่งเห็น กูเพิ่งเห็นเนี่ย
เมื่อกี้เขาบอกสวยน่ะ
เหรอ
เอ้ยจะพาบอกแต่งหน้าสวยจังเลย
โอ้โห
เขาก็พูดไปอย่างนั้นเนี่ย
เมื่อกี้เขาใส่แว่นมา
ด้านไหนไม่เห็นใครพูดคุยอะไร
นี่ไงอ่านดูไม่มีคนคอมเมนต์
อ๋อเหรอ
ได้
แบงค์สวัสดีประชาชนพี่น้องที่เคารพรักท่านผู้เกียรติทุกท่าน
ไม่ได้ปะได้หรือไม่ได้
อืม
ดูแล้วสดเหรอ
อะไรอ่ะ
เสร็จแน่เสร็จแน่
อ้าวอ๋อกล้องอยู่นี่
ไกลห่างไกล
เฮ้ยขากลับเรากลับเรือใช่ไหมวะอยากนั่งเรือ
อ๋อ
น้ำตาไหลอ่ะ
พระเอกขวดตื่นมา
จังเลยมึงอ่ะ
พี่ป้อมบอก
ใช่ครับ
อ่ะพี่เจี๊ยบ คุยกับแฟนๆมั่ง
ไหนแฟนแฟนฉันเลย
อันนี้น้องไนท์นะฮะ รับประทานอย่างเดียวเลย
ขวบกับหัวแล้วท็อปเสื้อม่วงใครอ่ะน่ารักเราข้างให้ท็อปน้องแบงค์น้องแบงค์
เอาเอา
ใครวะ
ไม่รู้เขาเคยเขามีหัวใจ
นี่ครับ
ตรงป่ะ
ชื่อเฟซอร่อย
ฮัลโหล
อ้าวโอ้ยซะแล้ว
ฮัลโหลพี่
อะไรอะ
เขาบอกให้ไปยืนรอปากซอย
เป็นอะไรเนี่ยเต็มหลังอุ้ย
มาติมาติให้เขาไปรอหน่อยนะให้เขาไปรอหน่อย
ให้มารอปากทางเลยฮะสดชื่นพี่ปาย
รอปากทางลง
ไม่เห็นอ่ะ มันไม่เห็นคอมเมนต์นะมึงอะต้องเปลี่ยนไลฟ์ใหม่
มันไม่เห็น
เดี๋ยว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 ไลฟ์ใหม่เดี๋ยวไลฟ์ใหม่
เขาว่าบอก
ได้ได้ได้
อ่าเป็น